เราอยู่ที่วัดป่าอุดมสมพร วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาชมพิพิธภัณฑ์พระอาจารย์ฝั้นอาจาโร ที่วัดป่าอุดมสมพร อำเภอพนานิคมจังหวัดสกลนคร อันนี้คือทางที่จะเดินขึ้นสู่พิพิธภัณฑ์ พระอาจารย์ฝั้นโอจาโรอาจาโรนะครับตอนนี้ก็มีนักท่องเที่ยวมากราบสักการะ แล้วนะครับแต่เช้าวันนี้ ตรงนี้ก็จะมี บ่อปลา เรามาดูว่ามีปลาอะไรบ้าง เนี่ยทั้งซ้ายขวานะครับ นักท่องเที่ยวมาสักการะก็จะต้องให้อาหารปลา นี่ปลาครับมีแต่ตัวบักใหญ่ๆเด้อ นี่นี่นี่ นี่ หัวปลาซาบลาบอยู่พี่น้องแต่ตัวใหญ่ๆเลย นี่ครับพิ พิพิธภัณฑ์หลวงพระอาจารย์ฝั้นอาจารโลก็มีลักษณะอย่างที่เราเห็นนะครับ ตอนนี้ทางยางขึ้นไปพี่น้องเอ้ย สภาพ <coughs> วัดก็จะเป็นป่าหนาทึบอย่างนี้แหละครับ เนี่ย อันนี้ฝั่งซ้ายมือพิพิธภัณฑ์ที่เรามองดูนะ อันนี้ก็เป็นอีกด้านหนึ่งนะครับ สวยงามมากครับ พาท่านผู้ชม เข้าไปใกล้ๆอีกนะครับ เป็นส่งอย่างกับเมืองเอาเด้อครับเด้อเดี๋ยวมีข้อมูล อะไรเดี๋ยวโรงเรียนจะพาไป ศึกษาดูชมดูพิพิธภัณฑ์ พระอาจารย์ฝั้นอาจารโลที่วัดป่าอุดมสมพรจังหวัดสกลนคร ตรงนี้ก่อนที่จะขึ้นไปกราบหรือไปชมภายในพิพิธภัณฑ์นะครับ เนี่ยก็จะเป็น ป้ายบอกให้ถอดรองเท้านะครับ เดี๋ยวพา <coughs> เรียกพาพี่น้อง ย่างขึ้นไปตรงพิพิธภัณฑ์ เอาไปเมืองข้างนอกข้างใน มื้อเช้านี้ฝนตกนะครับ อ่าพื้นอาจจะลื่นนิดนึง นี่แดดก็ออกแล้วล่ะ บางส่วน <coughs> ภายในเราก็จะเห็น รูปเหมือนพระอาจารย์ฝั้นโอ้ยระวังระวังครับ เนี่ย อันนี้คือรูปเหมือนพระอาจารย์ฝั้นอาจาโรนะครับ เราก็มีเห็นอัฐพระอาจารย์ฝั้นอาจาโรอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ ท่านมรณภาพเมื่อ วันอังคารที่สี่มกราคมสองพันห้าร้อยยี่สิบ ตรงกับวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนยี่นะฮะ นี่ฮะกระดูก <coughs> นี่ฮะรูปเหมือน ดูนะ อีกมุมหนึ่งนะครับรูปเหมือน ตั้งอยู่กลาง เจดีย์เลยนะพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะ ภายในตรงนี้ก็จะมีประวัติพระอาจารย์ ฝั้นฮะ มีประวัติเรียบร้อยก็จะเป็นอัฐบริขาร หนังสือ ธรรมะ เดี๋ยวเราพาท่านผู้ชมตรงมุมอีกมุมนี้ก็จะเป็น เครื่องธุดงค์ เครื่องใช้ประเภทผ้า อีกมุมนี้ก็แบบเป็นเครื่องใช้ประจำวันเนี่ย อันนี้คือพิพิธภัณฑ์พระอาจารย์ฝั้นอาจาโรอันนี้ก็เป็นเครื่องใช้อื่นๆแล้วก็สุดท้ายก็เป็นเครื่องใช้ขณะ อาพาธนะ รอบ เจดีย์พิพิธภัณฑ์นะครับก็จะมีลักษณะอย่างที่เราเห็นเนี่ยเดี๋ยวเรามีซุ้ม เป็นคำสั่งสอนหรืออะไรยังไงแต่เรายัง <coughs> นี่ฮะ เดี๋ยวลงไปดูนะฮะ เป็นอีกชั้นหนึ่งนะครับ ก็เป็นคำสั่งสอนที่ อะไรมั่งเราไปดูสักนิดหนึ่งฮะ ตรงกลีบบัวรอบๆพิพิธภัณฑ์นะฮะข้างก็จะมีข้อความที่เป็นธรรมะ สิ่งทั้งหลายเขาไม่ได้ทุกข์ไม่ได้ยาก มันยากที่หัวใจเท่านี้ นี่ <coughs> นะครับมี ก็จะมีคำสอนทุกๆอ่า ถ้าใจเราไม่ดีทำอะไรก็ไม่ดีการงานก็ไม่ดีครอบครัวก็ไม่ดีทำมาหากิน เราเรียนอะไรก็ไม่ดีทั้งหมดอย่างเงี้ยทุกอย่างก็อยู่ที่ใจเนาะถ้าพูดสรุปง่ายๆ นี่ตรงนี้ก็บอกว่าคนเราทั้งหลาย ทั้งหมดใครๆแม้สัตว์ ตัวแดงแมงตัวน้อยก็ต้องการความดีนะทีครับ อันนี้เป็นคำสั่งสอน ที่กินอกกินใจเนาะ นี่ เรายังอยู่ ตรงนี้ก็จะอ่า ดู ย้อนแสงนิดหนึ่งนะท่านผู้ชมก็จะเห็น อ่าพระพิพิธภัณฑ์ตรงนี้ดวงอาทิตย์ก็อยู่ตรงยอดเลยถ้าเราอยู่มุมนี้นะ เนี่ย พาเดินดู ป้ายข้อความที่เป็นคำ สอนนะครับ โลกนี้เป็นสังขารทั้งหมดปรุงแต่งขึ้นแล้วก็ดับไปให้เราเพ่งให้รู้เท่าทันให้รู้ทุกข์รู้โทษรู้ภัยในสังขารนี่ครับ โอ้ยบ่อยากบอกนะครับพี่น้องพี่ตาธรรมมา ที่เราตายแล้วเกิดมาเวียนว่ายตายเกิดอีกก็เพราะเราไม่มีผู้รู้นี่แหละ เราเกิดมาดูแต่การแต่งงานร่ำเรียนแต่สิ่งอื่นสังขารร่างกายของเราไม่เคยได้ศึกษาสักทีนี่ครับ พาพี่น้องยาง เราอยู่ที่พิพิธภัณฑ์พระอาจารย์ฝั้นอาจาโรนะครับ นี่ก็เป็น ฝั่งนู้นก็จะเป็นเหมือนกันนะครับเดี๋ยว นี่ก็เป็นมุมหนึ่งสวยๆพี่น้องเนี่ย เราอะไรตั้งแต่สาข้างหน้าเนาะก็จะเป็น ตกแต่งด้วยตั้ง สวนหย่อมบ่อน้ำเล็กๆสระบัวเล็กๆต้นไม้หลากหลายมีทั้งต้นหมากต้น ยูคานี่ครับ ข้างล่างก็จะร่มรื่นอย่างนี้นะครับ นี่ครับพาท่านผู้ชมมากราบ พิพิธภัณฑ์ หลวงปู่หลวงปู่ฝั้นหรือพระอาจารย์ฝั้นอาจาโรนะครับ ที่วัดป่าอุดมสมพรอำเภอพรรณานิคมจังหวัดสกลนคร นี่ครับตรง นี้แหละครับยอดพุ่มพิพิธภัณฑ์ อาจารย์ฝั้นอาจาโรครับ อีกมุมหนึ่งนะครับก็ริมสระมาตั้งแต่ตรงนี้แล้วก็จะ มีต้นไม้ใหญ่เล็กโอ้หลายหลากหลาย นี่ เป็นสวนหย่อม สวยๆประดับตกแต่งรอบ องค์พิพิธเจดีย์พิพิธภัณฑ์ ก็จะเป็นตรงนี้ก็เป็นทางยางครับห้องบ่หัวไปสร้างใด เนี่ย เนี่ย โอ้ตรงนี้ก็มีน้ำจาก ปล่อยน้ำไหลออกมาเนาะ นี่ ตรงนี้ก็มอง มองเห็นพิพิธภัณฑ์ เสียงพี่น้องเพิ่นมาจาก จังหวัดมหาสารคามครับสอบถามเพิ่นก็มากราบไหว้พิพิธภัณฑ์พระอาจารย์ ฝั้นอาจาโรนะครับ นี่ครับ พี่น้องที่หน้าพิพิธภัณฑ์เนี่ยนอกจากมีร้านค้าสำหรับ บริการนักท่องเที่ยวก็จะมีนี่ขาดบ่ได้ดอกพี่น้องเมืองสกลน่ะ อ่าคือผาคาม นี่ นี่เพิ่นเปิดอยู่ทุกเมื่อโดยเฉพาะเสาร์อาทิตย์คนนี่เพียบเลย นี่ยังเห็นลูกค้ามันกำลังเมืองผาข้ามงามๆเมืองสกลบ่ต้องว่าครับ ไปหมองไหนก็มีแต่ผาข้ามของดีของงามต้องสกลนครนี่ครับผาข้าม นี่อยู่หน้าพิพิธภัณฑ์เลยครับนี่
เอ๊ะมันออกสีบนวะครับเนี่ย
นี่เพิ่นทำบ่